คลิปนี้ทำเพื่อโปรโมทคลิปสรุปนิยาย Date A Live ภาค 6 เท่านั้นครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 ถึง EP 5 ที่ทำจบนิยายเล่ม 20 ไปแล้ว สามารถไปดูที่ช่องของเราได้เลยนะครับ ขายขนาดนี้แล้วช่วยไปดูกันหน่อยนะครับ โลกนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เพราะไม่มีอากาศสั่นไหวอีกแล้ว คนในเมืองเทียนกูยินดีเป็นอย่างมาก เมื่ออากาศสั่นไหวที่เป็นภัยพิบัติร้ายแรงที่สุดในโลกได้หายไป แต่ว่าสำหรับผมแล้ว มันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปเลย ผมยังคงคิดถึงโทกะอยู่เสมอ แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไป1 ปีแล้วก็ตาม เพราะเหตุนั้น ผมก็เลยได้ค้นคว้าสิ่งต้องห้ามขึ้นมาจนได้
ชิโด้ ดวงตาของนายต้องสะท้อนภาพโทกะอยู่แน่ๆ แม้จะผ่านมา1 ปีแล้วก็ยังเหมือนเดิม ไม่สิ แรงกล้ายิ่งกว่า1 ปีก่อนด้วยซ้ำ
ฉันตั้งใจว่าจะเข้าเอสการ์ดอิเล็กทรอนิกส์หลังจากเรียนจบมหาลัยน่ะ ถ้าจะให้พูดชัดๆเลยก็คือเข้าร่วมกับลาตาทอสเพราะคิดว่าสถานที่ที่ค้นคว้าเกี่ยวกับพูดได้บนโลกนี้คงมีแต่ที่นี่เท่านั้นน่ะ
เรื่องนั้นเพื่อพบเธอคนนั้นอีกครั้งงั้นเหรอ
ขอแนะนำให้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะคุณแม่ นี่คือคุณชิโด้ เป็นคนที่หนูชอบมากเลยค่ะ
ถ้าคุณชิโด มีเรื่องที่อยากจะทำให้สำเร็จ ก็แค่พูดออกมาได้เลยนะคะ ถ้าอายที่จะให้ใครได้ยิน ก็แค่เขียนคำอธิษฐานลงกระดาษขอพร เพียงแค่นั้น คำอธิษฐานของคุณชิโด ก็จะสมหวังจริงๆค่ะ
ชิโด้ นี่นายคิดจะสร้างพิธีอาคมพูดเหมือนไอแซคแมคคอร์ดหรือไง
และหรือว่า เธอก็คือ
ชื่อเหรอ ฉันลืมของพันนั้นไปแล้ว
ไม่นึกว่าเธอแต่ยอมมาหาฉันถึงที่เลยนะ เป็นเกียรติจริงๆ
แต่ทั้งๆที่หนูใช้ความกล้าสารภาพรักไปแล้ว กลับยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลย
เธอคือคางุยะ ไม่สิ ยูซุรุอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ทั้งคางุยะและยูซุรุ ข้าคือราชาลมพายุ ผู้กวาดทุกสรรพสิ่งให้ราบ คาซามาจิยาไม
ฉันไม่อยากให้ชิโด้ต้องตายนะ ไม่อยากเห็นชิโด้บาดเจ็บอีกแล้ว เพราะฉันเองก็ชอบชิโด้เหมือนกัน
เป้าหมายของเธอคือฉันใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็เข้ามาเลยสิ เดี๋ยวฉันจะกอดเธอให้ใจละลายเอง โทกะ เธอจะมาอยู่ที่โลกของฉันไหม
ขอปฏิเสธ เพราะฉันไม่อาจแทนที่โทกะในโลกของนายได้